เข้าสู่ช่วงทันโลกเศรษฐกิจค่ะ เรายังมาคุยกันต่อเรื่องเศรษฐกิจไทยปีกระต่ายอยู่นะคะ เป็นปีที่คนไทยก็หวังว่าอยากจะให้ทุกคนนั้นได้มีเงินมีทองจับจ่ายใช้สอยกันอย่างสบายนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราไปดูซิเกี่ยวกับเรื่องนโยบายต่างๆ ทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของการเงินการคลังต่างๆ จากวิสัยทัศน์ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณกรณ์ จาติกวณิชซึ่งได้พูดเอาไว้ในงานครบรอบ 8 ปีของ SME Bank นะคะ รวมทั้งนักวิชาการชื่อดังอีกหลายท่านเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งมามองถึงเรื่องของปีนี้นะคะ 2554 นี้แหละค่ะ ว่าเศรษฐกิจไทยจะไปในทิศทางไหนเราไปติดตามกันค่ะ ช่วงทันโลกเศรษฐกิจ ร่วมสนับสนุนโดย ตู้เย็น Fisher & Paykel ระบบ Active Smart เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ปรับความเย็นได้คงที่และสม่ำเสมอตลอดเวลา GM นิตยสารสำหรับผู้ชายที่มียอดผู้อ่านสูงสุดตลอด 24 ปี ครบเครื่องทุกเรื่องที่ผู้ชายต้องรู้ พบกันทุกเดือนที่แผงนิตยสารใกล้บ้านคุณ
หลากหลายมุมมองจากนักวิชาการ นักเศรษฐศาสตร์ และองค์กรหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ด้านเศรษฐกิจ บ้างก็มีความคิดเห็นว่าแนวโน้มเศรษฐกิจไทยปี 2554 จะมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่อง บ้างก็มีความคิดเห็นตรงกันข้าม และมองว่าในปี 2554 เศรษฐกิจไทยจะตกอยู่ในภาวะถดถอย โดยคุณกรณ์ จาติกวณิช รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่าเศรษฐกิจไทยในปี 2554 จะขยายตัวประมาณ 4% ซึ่งเศรษฐกิจไทยเป็นเศรษฐกิจเปิด ได้รับแรงผันผวนจากเศรษฐกิจภายนอก อย่างไรก็ตามเศรษฐกิจประเทศไทยยังมีภูมิคุ้มกันในภาระหนี้สาธารณะที่ยังอยู่ในระดับไม่สูงมากนัก ด้านศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยคาดการณ์ว่าภาวะเศรษฐกิจไทยภาพรวมในปี 2554 น่าจะขยายตัวต่อเนื่องจากปี 2553 โดยขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ 4.2 ภาคการส่งออกขยายตัวร้อยละ 10.5 ราคาน้ำมันดิบเฉลี่ยปีหน้า 86.4 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ค่าเงินบาทมีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นที่ระดับ 28 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ส่วนอัตราเงินเฟ้อจะอยู่ที่ร้อยละ 3.3 เศรษฐกิจโลกน่าจะขยายตัวร้อยละ 4.2 และปริมาณการค้าโลกน่าจะขยายตัวร้อยละ 7 ขณะที่อัตราดอกเบี้ยนโยบายมีแนวโน้มปรับขึ้นอีกร้อยละ 1.2 เป็นร้อยละ 3.25 ซึ่งเศรษฐกิจไทยในปี 2554 ยังมีปัจจัยเสี่ยงจากสถานการณ์การเมืองภายในประเทศ ภาวะเศรษฐกิจโลก โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาและยุโรป ราคาน้ำมัน ปัญหาภัยธรรมชาติ รวมไปถึงปัญหาค่าเงินบาท สำหรับรองศาสตราจารย์ ดร.สมภพ มานะรังสรรค์ อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์มองว่าปัจจัยการเติบโตด้านเศรษฐกิจของประเทศไทยจะมีผลพวงมาจากต่างประเทศ แต่ยังคงมีปัจจัยเสี่ยงและโอกาส พร้อมเตือนผู้ประกอบการให้บริหารความเสี่ยงให้ดี เนื่องจากในปี 2554 เศรษฐกิจจะมีความผันผวนมากขึ้น
ผมคิดว่ามันคงมีทั้งปัจจัยบวกและปัจจัยลบนะฮะเพราะว่าเราต้องยอมรับนะครับว่าในช่วงตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ย เศรษฐกิจของเราดีเป็นพิเศษ นะสองไตรมาสแรกเราโตเป็นบวกตั้งกว่า 10% นานๆครั้งนะฮะที่เราจะโตเป็นตัวเลข2หลักแบบนี้ นะครับแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าที่เราโตได้มากเนี่ยมันเป็นปัจจัยหลักๆมาจากต่างประเทศก็คือการส่งออกขยายตัวได้ดีถามว่าทำไมการส่งออกขยายตัวได้ดีส่วนสำคัญตัวหนึ่งก็คือมาจากการฟื้นตัวแล้วก็ขยายตัวอย่างมากของเศรษฐกิจจีนซึ่งจีนมีการส่งออกมากเมื่อจีนมีการส่งออกมากเขาก็นำเข้าจากเรามากนำเข้าจากทั่วทั้งเอเชียมากทำให้เราส่งออกทั้งไปสู่จีนโดยตรงและส่งออกไปสู่ประเทศอื่นๆในเอเชียเช่นส่งออกไปญี่ปุ่นส่งออกไปเกาหลีส่งออกไปไต้หวันส่งออกไปอาเซียนได้มากนะและเมื่อส่งออกของเราเนี่ยมีสัดส่วนต้องไม่ต่ำกว่า 70% ของ GDP แน่นอนมันช่วยลาก GDP ขึ้นมาแต่ว่าขณะเดียวกันขณะนี้มันเริ่มมีปัจจัยเสี่ยงที่เห็นชัดเจนขึ้นตัวอย่างเช่นความเสี่ยงของเศรษฐกิจจีนซึ่งกำลังเผชิญกับ2เรื่องหลักๆก็คือ1เศรษฐกิจฟองสบู่ที่ขยายตัว เงินเฟ้อที่ขยายตัวมันก็เลยทำให้จีนเนี่ยพยายามชะลอความร้อนแรงของเศรษฐกิจตัวเองนะครับเพื่อควบคุมฟองสบู่เพื่อควบคุมอัตราเงินเฟ้อนะฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยนะมันก็อาจจะทำให้ หัวรถจักรสำคัญที่สุดที่ช่วยลากจูงเศรษฐกิจไทยก็คือการส่งออกเนี่ย ก็อาจจะชะลอตัวลงและขณะเดียวกันเรามาเจอเข้าอีกชิ่งหนึ่งก็คือบาทแข็งค่าด้วย นะครับเรียกว่าเจอ2ชิ่งนะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ก็เลยก็กล่าวได้เลยนะครับว่าปี 2011 นี้นะฮะก็คงมีทั้งปัจจัยเสี่ยงและปัจจัยที่ ยังพอมีโอกาสอยู่บ้าง ปัจจัยเสี่ยงก็คืออย่างที่ผมกล่าวนะครับว่าตัวแปรนอกประเทศคงจะไม่ดีเหมือนกับช่วง 2-3 ไตรมาสแรกของปี 2010 นะครับและขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะมันก็จะมีตัวแปรหลายๆตัวแปรตัวอย่างเช่นกระบวนการไหลเวียนของเงินทุนที่ไม่แน่นอนของโลกมีการอัดฉีดเงินออกมาอย่างไม่อั้นของบรรดาอภิมหาอำนาจโลกนะครับฉะนั้นเศรษฐกิจมันก็อาจจะมีการผันผวนปั่นป่วนเพิ่มมากขึ้นก็ทำให้เราคงต้องบริหารความเสี่ยงให้ดีขึ้นแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเงินที่ของโลกที่มันมีเยอะเนี่ยนะฮะมันก็อาจจะไหลเข้าเมืองไทยมากขึ้น นะครับการไหลเข้าเมืองไทยเพิ่มมากขึ้นมันก็มีทั้งด้านบวกและด้านลบด้านลบก็คืออะไรครับทำให้เงินบาทแข็งค่าขึ้น นะครับอาจจะทำให้ฟองสบู่ขยายตัวแต่ด้านบวกก็คืออะไรครับมันทำให้หุ้นก็อาจจะขึ้นต่อหลังจากที่มันปรับฐานไปบ้างแล้วอะไรอย่างนี้นะฮะทำให้ความภาคส่วนการบริโภคอาจจะขยายตัวแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องระวังให้มากก็คือการบริหารความเสี่ยงของการพลิกผันของเศรษฐกิจโลกซึ่งจะพลิกผันเร็วมากในช่วงปี 2011 นี้นะฮะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะความพลิกผันอันนี้มันก็จะส่งผลกระทบต่อเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเรื่องอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะนะครับ ครับและขณะเดียวกันเนี่ย ถ้ามันมีด้านบวกอยู่บ้างเราก็พยายามที่ต้องหาทางว่าเราจะได้รับผลด้านบวกนั้นให้ได้เต็มที่ได้ยังไงนะครับเรื่องแรกเลยก็คือต้องรู้เขารู้เรา รู้แนวโน้มเศรษฐกิจนะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง 3-4 ประเทศที่ผมต้องให้จับตาให้ดีเลยหนึ่งก็คือประเทศจีน นะครับซึ่งขณะนี้ทำหน้าที่เป็นเรือธงของโลกว่าเรือธงลำนี้กำลังจะไปสู่ทิศทางไหนสองก็คือเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันสามารถฟื้นตัวได้จริงหรือเปล่าเมื่ออาชีพออกมาหลายระลอกหลายตลบแล้วเนี่ยมันยังไปได้แค่นี้ยังว่างงานตั้งเกือบ 10% นะครับแล้วก็จะอาชีพเงินต่อไหมและ3ก็คือเศรษฐกิจอย่างญี่ปุ่นซึ่งมีเดิมพันต่อเศรษฐกิจไทยสูงมากเพราะญี่ปุ่นเนี่ยเป็นนักลงทุนอันดับหนึ่งในประเทศไทย4ก็คือเศรษฐกิจของ EU หรือว่าสหภาพยุโรปนี่นะฮะซึ่งมีหลายประเทศที่ยังสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดวิกฤตตัวอย่างเช่นล่าสุดก็เกิดปัญหาที่ไอร์แลนด์นะฮะตอนนี้ก็โหปัญหาของกรีกนะฮะนี่สาธารณะที่ท่วมท้น มากกว่า GDP นี่มากมายนะฮะปัญหาของโปรตุเกสปัญหาของอิตาลีนะฮะสเปนอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็อีกหลายๆประเทศเนี่ยนะก็ดูเหมือนว่ามันยังไม่ได้สั่งซาลงนะฮะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาในประเทศต่างๆเหล่านั้นไหมคือทุกวันนี้เราต้องยอมรับว่า เราอยู่ในโลกที่มันไร้พรมแดนนะครับโลกเป็นหวัดเนี่ยเราก็อาจจะจามตามนะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับทำยังไงที่ทำให้เรามีภูมิคุ้มกันของร่างกายนะฮะเวลาที่โลกเนี่ยเป็นหวัดน้ำมูกไหลมากๆเราจะได้ไม่ติดเชื้อไปได้ง่ายๆอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องเตรียมตัวให้ดีเลยครับก็คือ1บริหารความเสี่ยงให้ดีเพิ่มมากขึ้นก็อย่างที่ผมกล่าวนะครับว่า 2009 เนี่ยเราแย่เศรษฐกิจเราติดลบส่งออกเราติดลบ GDP ติดลบนะฮะ2010 มันก็ฟื้นตัวขึ้นมาแต่เมื่อฟื้นตัวขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็เกิดสถานการณ์ใหม่ก็คือความผันผวนของโลกในระลอกใหม่นะฮะซึ่งเราก็คงจะต้องรู้เขารู้เรารู้สภาวะภายนอกประเทศต่างๆอย่างที่ผมกล่าวแล้วขณะเดียวกันเตรียมการสภาวะของภายในประเทศให้ดีนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันถ้าเผื่อมันมีอะไรที่เป็นด้านบวกนะเราก็คงจะ สามารถ รองรับด้านบวกนั้นได้อย่างเต็มที่ขึ้น แต่ว่าต้อง มองโลกเป็นสองด้าน เหมือนเหรียญสองด้านนะครับด้านหนึ่งก็คือมันเป็นลบอีกด้านหนึ่งคือมันเป็นบวกนะครับนะครับมองด้วยแล้วก็เตรียมการให้ดีนะด้วยความไม่ประมาทนะฮะด้วยความรอบคอบนะครับ